ปิดวังนาคินทร์คำชะโนดไม่มีกำหนด
วังนาคินคำชะโนดไม่มีกำหนดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
โอ้โห โอ้โหข่าว ข่าวนี่เรียกได้ว่าสั่นสะเทือนมากๆเลยอะ <chuckles> คอหวย
เหรอ คอหวยทำไงเนี่ยนะ เอาครับจังหวัดอุดรธานีนั้นเนี่ยครับนี่ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อหนึ่งคนครับแต่ภาพที่เห็นนี้ประกาศปิดคำชะโนดนะครับเนื่องจากว่ามีการติดเชื้อหนึ่งคนที่ว่านี้รวมทั้งพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศก็แห่ไปเยอะช่วงนี้ใช่ไหมครับนี่นะการใกล้ชิดกันการสัมผัสกันมันก็จะมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับในอำเภอบ้านดุงก็ออกประกาศเรื่องของการปิดเข้าสักการะพ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็ย่าศรีปทุมมาเกาะคำชะโนดนะครับนี่นะโดยไม่มีกำหนดแต่ภาพที่เห็นอยู่นี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีคุณสยามสิริมงคลครับแถลงข่าวแล้วตอนนี้อุดรธานีมีผู้ติดเชื้ออายุสามสิบปีเป็นพ่อค้าอาหารทะเลที่ตลาดสดเทศบาลโนนสูงน้ำคำที่ถนนมิตรภาพนะครับนี่นะตอนนี้เอาคนใกล้ชิดลูกเมียไปตรวจแล้วล่ะยังไม่มีผลอะไรออกมาแต่ขณะเดียวกันครับไทม์ไลน์ของคนที่ติดเชื้อนี่นะโอ้ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงสิบเก้าเลยครับส่งภรรยาไปตลาดขายของบ้างนี่นะส่งภรรยาไปร้านเสริมสวยบ้างไปแต่งงานที่ตำบลโนนสูงนั่งโต๊ะจีนกับครอบครัวบ้างเพราะฉะนั้นเอาคนที่เกี่ยวข้องก็ต้องระมัดระวังตัวไปตรวจสอบซึ่งตอนนี้คนที่อุดรธานีก็แห่ไปตรวจโรคแล้วครับไปหาเชื้อประมาณสักแปดร้อยคนแล้วก็ปิดสถานที่สำคัญนั่นก็คือตลาดสดเทศบาลโนนสูงน้ำคำแล้วก็ห้องเย็นมหาชัยวารินหนึ่งในเขตเทศบาลตำบลหนองบัวครับอืม
อือฮึ ค่ะ อืมค่ะ ก็คิดว่านะคะ เรื่องของการปิดคำชะโนดนั้นก็คงทำให้หลาย
เออครับ
ๆ ท่านนะคะ บอกโอ้โห
เออครับ
อย่างนี้หาเลขยากขึ้น
อืม
แต่ก็คงไม่พ้นความสามารถของแต่ละท่านอย่างแน่นอนเลยนะคะ
เออครับ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง